ฮ่า เปลี่ยนแค่ชื่อแหละ นิสัยไม่เปลี่ยนซะหน่อย บอส คนที่ชอบมีวิธีการพุ่งบุกเข้าไปก่อนคนอื่น แล้วก็เวลาหงุดหงิดก็ตะโกนเสียงดังว่า ไอ้พวกปอดแหกมากับฉัน ถ้าจำได้แล้วทำไมนายถึงไม่บอกฉัน มีครั้งหนึ่งที่ไปร้านเกม ผมก็เห็นบอสกำลังเข้าเกมด้วย ก็ใช่สิ สุดท้าย รูเมทให้ผมชวนบอสมาเล่นด้วยกัน พอเล่นเสร็จ บอสก็ออกไปเลย เฮ้อ ตอนนั้นผมจะถามบอสอยู่ว่า อยู่ไหนอยากจะไปหา แต่บอสกลับออกไปก่อน ไม่ตอบผม เป็นงั้น เพราะว่า เพราะว่าอะไร ไม่มีอะไรช่างเถอะ จากนั้นผมไปร้านเกมตั้งหลายครั้ง แต่ก็ไม่เห็นบอสมาเล่นออนไลน์อีกเลย จนกระทั่ง จนกระทั่งตอนประชุมนักศึกษา บอสชวนถิงถิงเล่นเกมด้วยกัน แค่ผมเห็น ผมก็จำบอสได้ทันที หรอ แล้วทำไมนายไม่บอกฉัน อยู่ๆบอสก็เปลี่ยน account ผมเลยคิดว่า ผมไปทำอะไรให้บอสไม่พอใจหรือเปล่า เลยไม่กล้าพูดอะไรเลย แล้วทำไมตอนนี้ถึงพูดออกมาล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน คงจะเป็นเพราะพวกเรารู้จักกันมานานแล้ว บวกกับบรรยากาศเมื่อกี้นี้ทำผมประหลาดใจเหลือเกิน เลยพูดออกไปแบบไม่รู้ตัว หรอ แค่สนับสนุนนายนิดหน่อย ก็รู้สึกประทับใจขนาดนั้นเลยหรอ ไปเสี่ยงชีวิตคือนาย ไม่ใช่ฉัน มีคนไว้ใจและก็ยังให้กำลังใจขนาดนี้ ก็ถือเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งเพื่อบริษัท เพื่อทุกคน เพื่อ บริษัทของพวกเรา ผมจะจัดการเอง แฮ่แฮ่ แผนฝึกซ้อม วิชาส่วนตัว วิชาเฉพาะตัวต่อตัว การเรียนถ่ายทอดสด ฉันสั่งหนังสือที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในที่กันดารมาให้นายแล้ว แล้วก็คอร์สเรียนฝึกฝนที่ได้รับการนิยมที่สุดในโซเชียล ฉันก็ลงทะเบียนไว้ให้นายหมดแล้ว แบบเรียนตัวต่อตัว ฮะ เอิม ทำไมหรอ ไม่มี ไม่มีอะไร ผมจะตั้งใจเรียนครับ แฝดน้องก็ช่วยเตรียมด้วยนะ จริงเหรอ รีบไปเถอะ ฉันให้นายลาหยุดหนึ่งวัน ไปง้อน้องสาวที่บ้านฉัน ฉันไม่อยากให้นายออกเดินทางไปทั้งที่มีเรื่องค้างคาใจ อืม ประตูบ้านบอส ใครคะ จูเชียง ประธานหมิ่นหุ้ย ให้ผม มาพบถิงถิงครับ เชิญเข้ามาค่ะ หมิ่นหุ้ย ทำไมเธอกลับมาแล้วล่ะ หนังสือที่สั่งให้หมูน้อยถึงหรือยัง ต้องให้เขาอ่านให้หมดนะ แล้วนัดคนไว้ให้เธอแล้ว คืนนี้ต้องไปพบผู้มีประสบการณ์ ที่เขาเคยไปที่แบบนั้นกับฉัน หมิ่นหุ้ย ทำไมเธอไม่พูดอะไรเลย นาย มาที่นี่ได้ยังไง รีบออกมาเถอะ ฉันไม่ออกไปหรอก ฉันยังโกรธอยู่ ฉันไม่อยากเห็นหน้านาย งั้นฉันกลับก่อนนะ ไปเลย รีบกลับไปเลยเชอะ ไอหมูบ้า นายไปจริงๆเหรอ นาย นายกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ นายกลายเป็นคนนิสัยไม่ดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กล้าโกหกคนอื่น ถึงจะเป็นหมูโง่ แต่ก็ต้องมีพัฒนากันได้ไม่ใช่เหรอ แบบนายไม่เรียกพัฒนานะ เรียกคนเลว อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ฉันขอเป็นคนเลวสักแป๊บเดียวเอง โอ้ย อ้า คนนิสัยไม่ดี กล้ามาลูบหัวฉันได้ยังไง อืม ฉันยอมเป็นคนนิสัยไม่ดี เพราะฉันรู้ว่าถ้าใช้วิธีนี้กับเธอ แล้วจะได้ผล คนนิสัยไม่ดี ไอหมูนิสัยไม่ดี ไม่ว่าจะเอาวิธีไหน ออกมาใช้ ฉันก็ไม่ยอมใจอ่อนให้นายง่ายๆหรอก ทำไมอยู่ๆ นายถึงทำแบบนี้ล่ะ แล้วฉันจะไม่ใจอ่อนได้ยังไง งั้นฉันขอเลี้ยวอีกสักหน่อยได้ไหม นาย อืม